สวัสดีครับ พวกเราวงมหาหิงค์นะครับ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโป
ก็วันนี้นะฮะถือว่าเป็นวันแรกนะฮะมหาสงกรานต์ 13 เมษายน 62 ตอนนี้พวกเราได้อยู่กันที่ สนามช้างอารีนานะฮะที่บุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็อีกสักครู่เจอกับพวกเรานะฮะด้านบนเวทีสนุกกันแน่นอนนะฮะวันนี้เป็นไงบ้างครับพร้อมไหมครับวันนี้ครับ
วันนี้พวกเราพร้อมเต็มที่นะคะ สนุกด้วยกันนะคะ
ครับผมก็ยังไงพวกเราขออวยพรนะฮะเนื่องในสงกรานต์นี้ขออวยพรให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์แล้วก็พี่น้อง ทุกๆจังหวัดนะครับให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะฮะพี่ตั้มว่าไงครับอวยพรนิดนึงครับ
ครับผมก็มีความสุขวันปีใหม่ไทยทุกท่านครับผม
ครับผมมายังไงเดี๋ยวเจอกันครับอีกสักครู่ด้านบนเวทีครับช้างบุรีรัมย์สงกรานต์เพื่อนโกเจอกันครับผมเย้